ใครเข้ามาที่สวนเรานะฮะ เราต้อง ตรวจโควิด เยี่ยม เข้ามาแล้วตรวจโควิดหรือยัง
เข้ามาไหนมึงอะเข้ามากูอยู่ป่ากูอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ไอ้นี่
เออ ถ้าอย่างนั้นกูต้องตรวจโควิดก่อนนะ
มึงต้องตรวจกู
เออ เออเอามาหันหน้ามา
มึงจะตลกไปถึงไหน
หันหน้ามา
กูต้องตรวจมึงไม่ใช่เหรอ
กูตรวจมึง
จริงเหรอ
กูเข้ามากูเข้ามาหามึงกูต้องตรวจมึงว่ามึงมีไหม
จริงๆเหรอ
จริงเออเอามามาตรวจยิงโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับโควิดไม่มีครับโควิดตายเรียบ
โอ้ยกูอยากจะยกกระถางอันนี้ทุ่มไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ย
อะ อ่ะเราต้องตรวจโควิดอันนี้เครื่องตรวจโควิดกูสั่งมานะเนี่ย
เหรอ
อ่า
ไม่น่าล่ะกูว่าแล้วเมื่อกี้ทำไมกูเจ็บเจ็บ
ตรวจ
มันจะมันจะเจาะกระบาลกูเอง
ตรวจ ตรวจได้ลึกครับกูซื้อมาจากประเทศมาลาเรียนะเนี่ย
มาเลเซีย
เออมาเลเซีย โอ้ยได้
มึง
ห้าบาทสิบบาทก็เล่นนะเพื่อน
ว่าเนี่ยแต่ที่ตรวจมึงมันยิงทะลุสมองเลยนะเนี่ยชิบหายเอ้ย
นี่ เหรอ โอ้โอเคโอเคงั้น
พอพอยกกระถางทุบเอ้ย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 ให้ตัวนี้ด้วยตัวนี้มีโควิดป่ะตรวจตรวจกระถางต้นไม้
พอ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  ไหนนะ อ่าตรวจ โอเคโควิดปลอดภัย
เหรอ
อ่าอันนี้คือเครื่องตรวจโควิดนะฮะ
โค โคโคโควิด
อ่ะ
เราอารมณ์ดีโควิดไม่กินเราเย
เอออารมณ์ดีโควิดไม่กินโอ้เคโอเค อ่าอ่าจริงๆโอเคครับครับ
จริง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 ๆนะจ๊ะ